สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาดึงปั๊มให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะเราดึงไปได้หน่อยเดียวเองนะคะ เนื่องจากอะไรหรอ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะ เห็นท่อดำๆไหมคะ อันนี้เราถอดจานออกมาแล้วนะ จานเราไม่ได้ถอดนะ มันหลุดเองนะ เนื่องจาก อ่า ท่อมันบางเนาะ กาวมันก็เสื่อมไปตามคุณภาพตามสภาพนี่นะคะ มันช็อตจ้า ไฟมันช็อต จาก ใต้จาน เดี๋ยวเราจะให้ดู ช็อต นี่ช็อต ช็อตจนเชือกดำปี เชือกกับสายไฟ ขาดหลุดไปแล้วจ้า ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสายไฟนะคะ สายไฟที่อยู่ใต้จานนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ โอ้ย โทรศัพท์ฉันเป็นไรเนี่ย กล้องฉันไม่ได้เรื่องเลย อันนี้สายไฟที่อยู่ใต้จาน ช็อตหนึ่งจุด เมื่อวานนะคะ เรามาเช็คให้ลูกค้าที่เราเจอก็คือช็อตข้างบนนะคะ ช็อตอันนี้นะคะ ลูกค้าต่อมา สายไฟช็อตจากตรงนี้เลยจ้า ช็อตหนึ่งช็อตสอง โอ้ ช็อตละลาย เทปละลายช็อต ฉันงงกล้องฉันมากเลยเนี่ย ตั้งแต่มันให้อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย กล้องฉันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อ่า ช็อตสองนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารุ้นกันนะคะ ว่าเราจะดึงขึ้นไม่ขึ้นนะคะ เราต้องไปกู้เชือก กู้สายไฟขึ้นมานะคะ ขึ้นมา พร้อมกับท่อนะคะ ไม่งั้นมันติดระเบิดระเบ้อเลยค่ะ เดี๋ยวคอยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ดึงขึ้นมาได้แล้วนะคะ ท่อสองนิ้วนะคะ สิบเอ็ดท่อนนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะดึงไม่ได้เสียแล้ว กลัวเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็น ปั๊มที่จะลงให้ลูกค้านะคะ ใบพัดโลวาร่าแปดใบมอเตอร์แฟรงกินนะคะ อันนี้มอเตอร์ของเราเองนะคะ ขายต่อให้ลูกค้า เดี๋ยวลงเสร็จจะมาดูกันนะคะว่าน้ำจะแรงไหม ขอให้น้ำในบ่อไม่แห้งก็พอ ทดสอบนะคะ อันนี้เราเอาใบพัดลูกค้าโลวาร่าแปดใบนะคะ มาทดสอบกับมอเตอร์สองแรงของเรานะคะ ก่อนที่จะเอาไปลงให้ลูกค้านะคะ ทุกครั้งนะคะ ต้องมีการทดสอบมอเตอร์ก่อนนะคะ เต็มท่อสองนิ้ว เสร็จแล้วนะคะ ลงเสร็จแล้วน้ำออกปากบ่อ เต็มมากเลย เรียบร้อย เดี๋ยวไปดู น้ำออกปลายท่อ นี่นะคะ ปลายท่อ น้ำเต็มท่อสองนิ้วเลยจ้า โอ้สุดยอดเลย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ ช่างต้อมบาดาลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ